แน่นอน นี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 400 คำ เหมาะกับวิดีโอประมาณ 18 นาที สำหรับช่อง Auto Verse Daily ในหัวข้อ 2026 Lady of Lanta Train ภาษาไทยแบบใช้ในวิดีโอ ขีดขีดขีด รถไฟแห่งอนาคต Lady of Lanta 2026 คือสุดยอดนวัตกรรมใหม่ที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการขนส่งของประเทศไทย ด้วยดีไซน์อันหรูหราผสานเทคโนโลยีสุดล้ำและแนวคิดความยั่งยืนทำให้รถไฟขบวนนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของจังหวัดกระบี่ โดยเฉพาะพื้นที่เกาะลันตา Lady of Lanta ไม่ใช่แค่รถไฟธรรมดาแต่คือการเดินทางที่มอบประสบการณ์ระดับพรีเมียม เริ่มตั้งแต่ตัวรถที่ออกแบบด้วยแรงบันดาลใจจากเรือสำเภาโบราณผสมผสานกับเส้นสายที่ดูทันสมัยทำให้เกิดความงดงามแบบไทยร่วมสมัย ระบบขับเคลื่อนใช้พลังงานไฟฟ้าล้วน 100%พร้อมแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาซึ่งช่วยลดการปล่อยคาร์บอนสู่สิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีระบบ AI อัจฉริยะที่ช่วยควบคุมความเร็ว การเบรกและความปลอดภัยทุกระยะทาง ด้านในรถถูกออกแบบให้มีที่นั่งแบบ Business Class พร้อมเบาะปรับเอนที่ชาร์จไร้สายอินเทอร์เน็ต 6G และระบบ Entertainment แบบส่วนตัวทุกที่นั่งนอกจากนี้ยังมีโซนคาเฟ่สุดหรูที่เสิร์ฟเมนูเครื่องดื่มและอาหารพื้นบ้านจากชาวเกาะลันตา เส้นทางของรถไฟ Lady of Lanta เริ่มจากสนามบินกระบี่วิ่งผ่านสะพานเชื่อมเกาะลันตาแห่งใหม่ แล้วไปสิ้นสุดที่สถานีลันตาเพียซึ่งเป็นท่าเรือท่องเที่ยวสำคัญที่มีวิวทะเลสวยที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้ นักท่องเที่ยวสามารถจองตั๋วผ่านแอปพลิเคชัน หรือใช้บริการแบบ VIP Private Ride ได้ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดเส้นทาง ทำให้การเดินทางกลายเป็นประสบการณ์หรูหราที่เข้าถึงได้สำหรับทุกคน Lady of Lanta จึงเป็นมากกว่ารถไฟ แต่คือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเกาะลันตาให้ก้าวสู่เมืองท่องเที่ยวระดับโลกอย่างแท้จริง ขีดขีดขีด หากต้องการเวอร์ชันยาว 800 คำหรือเพิ่มข้อมูลเชิงเทคนิคอื่นๆ เช่นความเร็วสูงสุดระบบเบรกและอื่นๆ แจ้งได้เลยครับ